ฉันจะไม่อยู่กับคุณแล้วฉันจะไม่ทนแล้วเพราะว่าฉันจะไปมีคนอื่นเฮ้ยและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นหน้าแม่ของฉัน แล้วนี่ลูลี่ไปตามหามินนี่ที่ไหนเนี่ยทำไมถึงไม่กลับมาสักทีปล่อยให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวเหงามากเลยนะพวกเธอหายไปไหนกันนี่ฮะเฮ้ยหายไปเลยทั้งวัน นี่นิว ฮะ ฮะ คี เอ้ยนายมาทำไมอะนี่นี่นายมาที่โลกมนุษย์ทำไมฉันน่ะต้องมาดิก็พวกเธอเล่นไม่กลับไปที่โลกเวทมนต์เลยเนี่ยไม่กลับไปหลายวันแล้วนี่หาเจ้าเมืองเจอหรือยังเจ้าเมืองงั้นเหรอไม่อะพวกเราไม่เจอเจ้าเมืองเลย มาถามมินนี่แล้วมินนี่ก็บอกว่าเจ้าเมืองไม่ได้อยู่ที่โลกมนุษย์แล้วมินนี่ก็ยังบอกอีกว่านึกว่าเจ้าเมืองกลับไปที่โลกเวทมนต์แล้วฮะอะไรกันเนี่ยฉันก็นึกว่าเจ้าเมืองอยู่ที่โลกมนุษย์ นี่ฉันหาเจ้าเมืองทั่วโลกเวทมนต์แล้วนะฉันก็ไม่เจอเจ้าเมืองเหมือนกันน่ะจนฉันแบบว่าไม่ไหวแล้วต้องมาตามที่โลกมนุษย์และพวกเธอก็ยังไม่กลับไปที่โลกเวทมนต์อีกนี่คีนายเหนื่อยหรือเปล่าวะกินน้ำก่อนไหมอะน้ำหมอน้ำอะไรอะน้ำเปล่าหรอคือฉันจะบอกกับเธอว่าฉันฉันไม่ชอบน้ำเปล่าอะนี่มีเออมีโค้กป่ะฉันอยากกินโค้กอะฮะโค้กเหรอนายนี่นะมีน้ำเปล่าก็จะกินโค้กอ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันน่ะไปหยิบโค้กมาให้ พอพูดถึงโค้กฉันก็นึกถึงตอนที่ฉันเข้ามาที่โลกมนุษย์ใหม่ๆฉันน่ะชอบโลกมนุษย์ตรงที่ว่าโลกมนุษย์มีน้ำอัดลมให้ฉันกินเฮ้ยว่าไปก็คิดถึงมาก่อนเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวมาแล้วโค้กของนายอ่ะอ่ะเออขอขอบใจมากนะอืมชื่นใจ ฉันน่ะไม่ได้กินโค้กมานานมากเลยอ่ะ อืมเอออร่อยชอบนี่ที่โลกเวทมนต์น่ะไม่มีน้ำอัดลมเลยเซ็งชะมัดนี่ฉันว่านะถ้าเกิดฉันได้เป็นเจ้าเมืองแบบเต็มตัวนะฉันน่ะจะให้โลกเวทมนต์มีน้ำอัดลมนี่คีนายทำได้หรอนายจะเอาน้ำอัดลมไปขายในโลกเวทมนต์หรือไงล่ะเดี๋ยวก็ผิดกฎหรอกถามเจ้าเมืองยังถามเจ้าเมืองอะไรล่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเจ้าเมืองอยู่ไหนจะไปถามใครล่ะหาตัวเจ้าเมืองไม่เจอสักทีว่าแล้วก็เครียดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเจ้าเมืองไปไหนเนี่ยทำไมมันวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นสักทีฉันนึกว่าเรื่องราวมันจะจบแล้วนะเจ้าเมืองดันมาหายตัวไปอีกเออนี่นิวเธอ เล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังได้ไหมฉันน่ะไม่เคยรู้เรื่องเธอเลยนะว่าตอนเด็กเธอเป็นยังไงเธอช่วยเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังได้ไหมอะฮะนี่นายอยากฟังเรื่องฉันเหรอทำไมอยู่ดีๆถึงมาอยากฟังเรื่องฉันล่ะก็ตอนที่เราอยู่ในโลกเวทมนต์น่ะฉันเล่าเรื่องฉันให้เธอฟังไปแล้วแต่ว่าเธอยังไม่ทันเล่าเรื่องเธอให้ฉันฟังเลยดันมีเรื่องวุ่นวายซะก่อนนะสิฉันน่ะก็เลยไม่รู้เรื่องเธอตั้งแต่เด็กจนโตเล่าให้ฉันฟังได้ไหมล่ะได้เดี๋ยวฉันเล่าให้นายฟัง เออ เอ้ยแต่ว่า นี่ เออฉันยังไม่รู้เลยนะ ว่านายอะทำไมปากถึงเป็นแบบนั้นจำได้ไหมตอนที่เราเจอกันแรกๆอะปากของนายเหมือนโดนคำสาปนายยังไม่ได้บอกฉันจริงๆเลยนะว่าทำไมปากของนายถึงเป็นแบบนั้นเอางี้นะเดี๋ยวฉันจะบอกเธอแต่ว่าเธอเล่าเรื่องเธอฉันฟังก่อนได้ปะล่ะฮะก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้นายฟังตั้งแต่ฉันเด็กๆแล้วกันนะพ่อกับแม่ฉันน่ะเปิดกิจการโรงแรมแล้วพ่อกับแม่ก็ตั้งชื่อโรงแรมว่า New Hotel ตั้งเป็นชื่อฉันเลยแหละเพราะตอนที่คลอดฉันมาพ่อกับแม่ของฉันก็มีโรงแรมแล้วก็เลยตั้งชื่อว่า New Hotel ครอบครัวของฉันน่ะถือว่าอยู่ในระดับที่มีตังค์เลยแหละนี่ลูกลูกเห็นพ่อไหมจ๊ะเห็นค่ะพ่อกำลังนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะนั่งคุยโทรศัพท์อีกแล้วเหรอเนี่ยอืมทำไมคุณถึงไม่พักผ่อนบ้างนะวันๆเอาแต่คุยเรื่องงานน่าเบื่อจริงๆนี่ลูกบอกพ่อแล้วกันนะว่าแม่จะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดแม่บอกพ่อเนี่ยพ่อไม่น่าจะให้แม่ไปแม่ไปก่อนนะลูกนะบอกพ่อได้ล่ะแม่คะแม่เดี๋ยวก่อนสิอะโอเคอย่าลืมดูโปรเจกต์นี้ผมด้วยล่ะเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะก่อสร้างที่หนึ่งโอเคผมจะไปตั้งโรงแรมที่นั่นอย่าลืมคุมคนงานด้วยล่ะโอเคไหมผมอะไม่อยากเสียเงินหลายบาทเข้าใจไหมทำให้มันเสร็จไปล่ะรู้ไหมเนี่ยว่าผมอะลงทุนไปกี่ล้านฮะโอเคไหมเนี่ยเฮ้ยอ้าวลูกนี่ตื่นแล้วเหรอเนี่ยเอ๊ะตอนนี้มันกี่โมงแล้วล่ะเฮ้ยนี่มันเที่ยงแล้วนี่ไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ไปข้างนอกแล้วค่ะแม่บอกว่าแม่จะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนฮะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนงั้นเหรออะไรเนี่ยไหนบอกว่าวันนี้จะอยู่กินข้าวกันไงอีกแล้วเหรอเฮ้ยจริงๆเลยอ้าวไม่เป็นไรลูกเอางี้งั้นเราไปกินกันสองคนก็ได้นะแต่ความจริงแล้วแม่ของฉันไม่ได้ไปช้อปปิ้งหรอกแม่ของฉันไปกินเหล้ามาแล้วก็เมากลับบ้านทุกคืนอ่ะคนคนอยู่ไหนเนี่ยมาดูฉันหน่อยเด้ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ยฉันเมามากเลยเนี่ยใครก็ได้แม่บ้านก็ได้เออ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 ทำไมเหล้ามันแรงแบบนี้เนี่ยแล้วพ่อของฉันก็ต้องมาเจอกับสภาพแม่ที่เมามาทุกคืนเน่คนเฮ้ยเมามากเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยจะเมาอะไรทุกคืนน่ะพอได้แล้วมั้งเน่วันหลังผมจะไม่ให้เงินคุณไปกินเหล้าแล้วนะพอได้แล้วฉันก็ไม่อยากเมาหรอกนะแต่ว่าคุณน่ะไม่เคยจะสนใจฉันเลยไม่เคยพาฉันไปเที่ยวไม่เคยเลยคุณน่ะบ้าแต่งานก็ที่เราร่ำรวยมีเงินขนาดเนี้ยไม่ใช่เพราะว่าผมทำงานงั้นเหรอผมต้องการให้คุณกับลูกสบายไงล่ะผมถึงทำงานไงฮะแล้วมันไม่ดีหรือไงอ่ะนี่ไงคุณเลยมีเงินไปกินเหล้านี่ไงฮะฉันไม่อยากได้แบบนี้ฉันไม่อยากให้คุณทำงานหนักขนาดนี้ฉันอยากให้คุณมีเวลาให้ฉันบ้างเข้าใจไหมฮะอย่ามาเรื่องมากได้ไหมแค่นี้ผมก็ปวดหัวกับงานพออยู่แล้วคุณน่ะช่วยทำตัวดีๆด้วยแล้วก็ช่วยเลี้ยงลูกด้วยเข้าใจไหมไม่ใช่หนีไปทุกคืนแบบนี้ลูกน่ะฉันก็รักอยู่แล้วแต่ว่าฉันอยากให้คุณสนใจฉันบ้างนี่คุณบอกว่าคุณรักลูกอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่คุณน่ะทิ้งให้ลูกอยู่คนเดียวในบ้านตลอดเลยในระหว่างที่ผมไปทำงานน่ะไม่เคยจะอยู่ดูลูกเลยมีแต่ผมนี่แหละพาลูกไปกินข้าวถ้าเกิดคุณไม่พอใจแล้วก็คุณก็เอาลูกไปเลี้ยงคนเดียวแล้วกันส่วนฉันไปแหละฉันจะไม่อยู่กับคุณแล้วฉันจะไม่ทนแล้วเพราะว่าฉันจะไปมีคนอื่นเฮ้ยและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นหน้าแม่ของฉันหลังจากที่แม่ของฉันหนีออกจากบ้านไปพ่อของฉันก็ไม่ทำงานเลยมัวแต่นั่งนิ่งๆเฉยๆไม่ยอมทำงานเลยแหละพ่อคะพ่อกินข้าวหรือยังอะไม่กินข้าวสักหน่อยเหรอคะไม่เป็นไรลูกพ่อไม่หิวอะเออแล้วนี่หนูกินแล้วหรือยังอะให้แม่บ้านเตรียมให้แล้วนะหนูกินแล้วค่ะพ่อแต่ว่าพ่อต้องกินบ้างนะเดี๋ยวพ่อหิวพ่อก็ไปกินเองนะโอเคค่ะพ่อพ่อต้องกินข้าวนะตอนนั้นใจฉันก็รู้ดีแหละว่าแม่หนีออกจากบ้านไปแล้วแต่ฉันก็ไม่ถามพ่อสักคำว่าแม่ไปไหนเพราะฉันกลัวพ่อเสียใจจนมาวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โรงแรมของเราทำให้พ่อของฉันเสียใจมากๆที่กิจการของพ่อของฉันต้องโดนไฟไหม้พ่อคะพ่อไม่ต้องเสียใจนะคะพ่อพ่อไม่เสียใจหรอกลูกมันแค่ของนอกกายนะพ่อไม่เสียใจหรอกไม่เสียใจเลยพ่อไม่เป็นไรลูกตอนนั้นฉันรู้ดีว่าพ่อฉันเสียใจมากแต่ฉันก็ไม่รู้จะปลอบพ่อยังไงเพราะว่าโรงแรมของเราไฟไหม้ทั้งหลังเลยแหละฉันน่ะนะก็เป็นห่วงพ่อมากแต่ด้วยความที่พ่อของฉันเป็นคนเก่งทำให้พ่อของฉันได้สร้างรีสอร์ทขึ้นมาอีกอันนึงเป็นรีสอร์ทที่สวยมากเลยแหละโหพ่อคะนี่คือรีสอร์ทที่พ่อสร้างไว้อีกที่หนึ่งเหรอคะเนี่ยสวยมากใช่แล้วของพ่อเองล่ะลูก <laughs> เป็นไงล่ะรีสอร์ทนี้สวยใช่ไหมพ่อจะบอกว่ารีสอร์ทนี่แหละที่ตอนลูกเด็กๆเนี่ยพ่อวุ่นอยู่กับรีสอร์ทนี้จนทำให้แม่ต้องบอกเลิกพ่อไปพ่อคะมันไม่เกี่ยวนะคะพ่อขยันจะตายแล้วพ่อก็เก่งมากด้วยพ่ออย่าคิดแบบนั้นอีกนะเออพ่อไม่คิดหรอกพ่อไม่คิด <laughs> พ่อลืมแม่แล้วแหละพ่อไม่ได้คิดถึงแม่อีกต่อไปแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้แม่จะเป็นตายร้ายดียังไงแต่ก็ช่างเถอะพ่อไม่คิดถึงแม่แล้วแหละแต่พ่อเก่งจริงๆนะหนูรักพ่อนะพ่อก็รู้ว่าลูกก็รักพ่อแล้วพ่อก็รักลูกมากนะเราอยู่กันสองคนพ่อลูกมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจการนี้ถ้าเกิดลูกโตขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงพ่อเนี่ยจะให้ลูกดูแลเพราะว่ามันเป็นรีสอร์ทที่พ่อตั้งใจทำมากเพราะว่ายังไงซะก็ต้องมีคนเข้ามาพักเยอะแน่นอนฮะพ่อจะให้หนูดูแลเหรอคะหนูดูแลไม่ไหวหรอกนะหนูทำไม่ได้หรอกพ่อฉันก็ไม่ให้แกมาดูแลตอนนี้สักหน่อยฉันให้แกโตกว่านี้ตอนนี้แกยังเด็กอยู่เลยอ่ะเอ๊ะแล้วนี่ใส่ชุดอะไรเนี่ยฮะนี่นี่มันชุดเด็กเสิร์ฟนี่เอออุ๊ยพพ่อรู้แล้วลืมตัวเนี่ยลืมเปลี่ยนชุดนี่แกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมต้องใส่ชุดเด็กเสิร์ฟด้วยเนี่ยฮะนี่ไปทำอะไรมาเออคือคือว่าคือคือหนูหนูไปเป็นเด็กเสิร์ฟมาค่ะพ่อ หนูหนูเบื่อนะแล้วคราวเนี้ยหนูก็อยากไปทำงานด้วยตัวเองบ้างอะหนูไม่อยากขอตังค์พ่อแบบเดียวนี่ ไม่ดีหรอที่หนูไปทำงานเองอะฉันจะบอกว่า มันก็ดี ดีแหละที่แกขยันน่ะดีละดีละฉันไม่ว่าอะไรแกหรอกแต่ว่าช่วยไปเปลี่ยนชุดด้วยได้ไหมเดี๋ยวพนักงานที่นี่จะเข้าใจว่าแกเป็นพนักงานอีกคนนึงเฮ้ยใส่ชุดเด็กเสิร์ฟมาได้เดี๋ยวฉันขอเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันไปละ เฮ้ยพ่อเรานี่นะแสนดีจริงๆเลย หนูถึงได้รักพ่อไงล่ะ แล้วพ่อก็เก่งมากด้วยนะ ที่พ่อทำทุกวันนี้ก็เพื่อตัวพ่อแล้วก็เพื่อตัวหนูพ่อเป็นพ่อที่เก่งมากๆเลยแหละและหลังจากนั้นฉันก็อยู่กับพ่อสองคนช่วยกันดูแลกิจการโรงแรมรีสอร์ทอย่างมีความสุขจนฉันได้มาเจอนายนี่แหละชีวิตฉันเลยวุ่นวายเนี่ยฮะ อ้าวนี่เธอโทษฉันเหรอว่าฉันทำให้ชีวิตเธอวุ่นวายอ่ะเออนี่ทำไมเธอโทษฉันแบบนี้เล่าฉันจะบอกว่าฉันล้อเล่นน่ะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกก็เนี่ยแหละประวัติชีวิตฉันจะบอกว่าชีวิตฉันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกฉันอยู่กับพ่อของฉันสองคนชีวิตสะดวกสบายดีหรือว่าที่พูดง่ายๆก็คือบ้านเธอรวยไงล่ะเธอนี่นะมีชีวิตที่สุขสบายตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย เออก็ดีเหมือนกันนะชีวิตเธอไม่ค่อยมีอะไรแล้วเธอคิดถึงแม่ของเธอหรือเปล่าอ่ะไม่อ่ะฉันไม่คิดถึงแม่หรอกแล้วแม่น่ะไม่เคยติดต่อกับฉันมาเลยแล้วเออ แล้วเธอรู้ได้ไงว่าแม่เธอไม่ติดต่อกลับมาพ่อเธออาจจะไม่ได้เล่าให้ฟังก็ได้นะก็ช่างเป็นไรล่ะก็แม่ฉันน่ะไม่ได้รักฉันนี่แม่ฉันทิ้งฉันไปฉันก็ไม่สนใจสิเออแล้วของนายล่ะนายนายบอกว่านายจะเล่าให้ฉันฟังว่าทำไมปากนายเป็นแบบนั้นอ๋อได้งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังตอนที่ฉันน่ะเข้ามาในโลกมนุษย์ใหม่ๆฉันน่ะอยากมีเพื่อนเป็นมนุษย์เหมือนกันฉันก็เลยไปเรียนหนังสือน่ะแต่ว่ามันไม่เป็นแบบที่ฉันคิดนะสิฮะอยากโดนเลยหรือเปล่าฮะแหมโดนต่อยจนยืนมึนเลยไง <laughs> เอาตังค์มาให้ฉันดิแล้วได้ข่าวว่าแกรวยเนี่ยฮะฉันไม่ได้รวย แกเอาข่าวมาจากไหนว่าฉันรวยอะฮะฉันไม่ได้รวยเว้ยเออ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 ไม่ไหวแล้ว เออแกอย่าต่อยฉันเลยนะพอแล้วฉันเจ็บไปทั้งตัวแล้วเนี่ยโถ่เอ้ยอ่อนชะมัดแกนี่มันอ่อนจริงเลยเอาตังค์มาดินี่แกอย่าเหยียบฉันสิ แกแกเหยียบฉันทำไมเนี่ยแกก็เอาตังค์มาฉันก่อนดิฉันถึงจะเลิกเหยียบแกแล้วๆด้วยความที่ตอนนั้นฉันทนไม่ไหวฉันเลยปล่อยพลังเวทมนต์ใส่เพื่อนคนนั้นไปเอออะไรอะที่มือแกเป็นไรอะทำไมมือแกมีแสงแบบนั้นน่ะฮะฮะเออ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 โอ้อะไรเนี่ยฉันได้เผลอใช้พลังเวทมนต์ไปในโลกมนุษย์ทำให้ฉันเนี่ยทำผิดกฎของโลกเวทมนต์ฉันเลยถูกสาปทำให้ปากของฉันกลายเป็นแบบนั้นไม่นะไม่ ปากของฉัน ไม่นะไม่ตอนนั้นฉันอายมากทำให้ฉันไม่กล้าเจอใครที่โรงเรียนเลยฉันก็เลยไม่ไปเรียนอีกเลยฉันก็เลยจะเก็บตัวแล้วก็อยู่คนเดียวฉันไม่กล้าไปเจอหน้าใครจริงๆเพราะว่ามันดูน่าเกลียดมากก็อย่างที่เธอเห็นไงล่ะนิวเฮ้ยไอ้เคแกอยู่ไหนนะไอ้เค เฮ้ยอย่าฉันเจอแกนะเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยไอ้ นี่แกมีพลังเหรอหรือว่าฉันตาฝาดไป เอ๊ะมันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเฮ้ยแกอยู่ไหนไอ้เคอย่าฉันเจอแกนะฉันก็เห็นนายใช้พลังเวทมนต์นี่หลังๆมาในโลกมนุษย์ทำไมถึงใช้ได้อะก็เมื่อก่อนกฎมันเคร่งครัดนี่เขาอะห้ามพ่อมดแม่มดใช้พลังเวทมนต์ในโลกมนุษย์เลยแหละแต่ว่าตอนเนี้ยเจ้าเมืองใจดีไงล่ะก็เลยผ่อนปลนได้ เฮ้ยฉันน่ะนะยังนึกถึงหน้าตัวเองตอนที่ปากเป็นแบบนั้นอยู่เลยเออจะว่าไปก็น่าสงสารนายตอนนั้นเหมือนกันเนาะ เออแล้วตอนนั้นน่ะนายก็ดูเป็นคนไม่ดีด้วยแหละฉันก็ยอมรับแหละว่าตอนนั้นน่ะฉันไม่ดี ก็ปากฉันเป็นแบบนั้นน่ะมันเลยทำให้ฉันกลายเป็นคนไม่ดีไปเลยอ่ะเพราะฉันคิดว่าการที่ฉันเป็นคนดีในโลกมนุษย์น่ะมันไม่ช่วยอะไรไงล่ะแล้วฉันก็เกลียดมนุษย์ไปเลยอ่ะก็เพราะว่ามนุษย์น่ะทำฉันก่อนนี่พวกมนุษย์น่ะมีแต่ใจร้ายนี่แต่ก็ยกเว้นฉันไง ฉันใจดีจะตายฮึใช่ไงล่ะฉันน่ะถึงได้ชอบเธอเออ เอออะไรนะ ได้ยินนะว่าชอบอ่ะเออรู้แล้วนะเออเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าตอนพิเศษตอนนี้เป็นเรื่องราวของนิวเองนะคะก็จะบอกว่าชีวิตตั้งแต่วัยเด็กจนโตของนิวเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเนี่ยเนื่องจากว่าบ้านของนิวเนี่ยมีตังอยู่แล้วนะคะทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเลวร้ายเท่าไหร่นะในตอนหน้าก็อาจจะเป็นซีรีส์ตอนใหม่นะคะก็ต้องมาติดตามกันดูนะว่าจะเป็นซีรีส์ตอนใหม่เกี่ยวกับอะไรนะคะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะเออนี่คีฉันว่ามินนี่กับลูลี่หายไปนานเกินไปนะมันจะนานไปแล้วนะเออนั่นสิ นี่ฉันก็ยืนคุยกับเธอนานมากเลยนะสองคนนั้นหายไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าสองคนนั้นหายตามเจ้าเมืองไปอีกอะนั่นสิเจ้าเมืองก็หายไป สองคนนั้นก็หายไป อะไรกันเนี่ย